สบายดีพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าไม่สะอึ่งพาพี่พาน้องมากิน ปิ้งปลานิลอีกแล้วมื้อนี้ สองโตบักใหญ่ ปิ้งปลานิลตำบักถั่วสู่แม่เฒ่าลี่กินเพิ่นเฮ็ดเวียกหนักหลาย ลงแต่ไร่ลงแต่นาลงแต่สวนน้องเอ้ย ก็เลยซื้อปลานิลโตใหญ่มาสู่กันกินมื้อนี้กินข้าวแลง นี่กำลังสิสุกแล้วล่ะบ่าวเขียวเป็นคนปิ้งเด้อ นี่พี่น้อง อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนปะล้ำปะเหลือ วันนี้ซื้อก็ตำมะเขือเด้อพี่น้องตำมะเขือสี่อันตำมะถั่ว ตำมะเขือแรกแล้วก็ซอยมะถั่วใส่พี่น้อง กำละ5 บาทได้นี่พี่น้องเอ้ย กิ๊กก๊อกกระป้วน
ส่งรุดพอ
ส่งรุดมึงเห็นหำบ่
เน่เน่เน่
ห้องแล้วเนาะส่งรุดเนาะ
รุด
ตามก่อน วันนี้สะอึ่งก็ใส่ปลาแดกใส่บักนาวใส่มะเขือ น้อยพี่น้องมาตำยกๆเลย ซีม นัวกำลังดีเลยพี่น้องแล้ว ปิ้งปลาเฮาก็สุกเลยเด้อตำมะถั่วเฮาก็แล้วแล้ว มามามากินข้าวแลงสาวอึ่งเด้อพี่น้องทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกินกบ
สบายดีเด้อ FC ทุกคนมากินข้าวกับปิ้งมันนี่เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อจ้ามากินข้าวสาวอึ่งบ่เขียวเด้อพี่น้องข้าวแลงเด้อ
เอาเอาเอา มาสวัสดีครับ เอา เอาเอาเอา อืม
มาเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุขคน
ห่อนแห้งดีมัน
อากาศร้อนพี่น้อง
เอาเงินกับห้อน มันพันไม่เหรอพันไม่อยากกินก็นั่งเพื่อจะปัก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  ว่า
ดินปลาย
ฮ้อนบ่
ค่ำเลยต้องไป เฮ้ย นั่นนั่น
การฮ้อนแห้ง
อืมพอแกบอกหายได้เลยนะมันบอกเขาติดมือ ไปไหมเจ๊เจ๊ เอากิน
ว่าเจ็ดพันกับปุ้นมันมีพัก ผักตลาด พักบ่หลาย
กินปลากินปลากินปลา
อากาศมันฮ้อนแห้งปลูกผักเนี้ย อืมจำ เอ๊ะ
เฮ้ยขึ้นเหยียบหลังบ่ ก็แกว่งลงน้ำตา
เทลงไหม
ใช่พ่อหายเอา จับเองนี่กลางเลยวางกลางเลย
แกว่งขากินคนเดียว
ลงลงลงถ่ายกินดุมไป
ใส่แกงกลางเหรอ ข้างเป็นพร้อมเดียว ชิม
มองพอหันฮอต
ผักกระเฉด แก่
โอเคก็จะแก่แล้วลำบ่อ้วนเนาะ นะเอาเขานี่ใส่เขาแล้วนะ กินเขาได้ได้ถูกเลย กินของดีดอกบุรีเลย อืม นี่พอเอาไปหายนี่เอาตัวนี้มันจะมาหอดนี่ เอา อืม
กินข้าวประจักกินข้าว มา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 
ลืมเอาหน่อไม้อย่างนี้
หืม
มาต้มในตู้เย็น เอาไปต้มคืน
อืม เออโอ้ยเก่งเก่ง กินข้าวเองใหญ่เป็นบ้าวละ
อืม
โทษ นี่ก้อยจะมางอขึ้นจ้ะ
เหลือ
เนาะ อันนี้สดๆมาปิ้งหวาน ที่ฮ้อนๆตำหมูถั่ว เกลือเป็นเนาะ โอ้กินน้ำเก่งฮะ
อืมอืม
นี่ ดูพ่อหายเนี่ย ให้เขาแม่เอาเดี๋ยวเขาล่ำ ให้เขาล่ำไหน เออ เอาไปแม่เอาไปแม่ พอจกมาเอาไปแม่เอาไปแม่ ไม่พอมีลายที่เบิ่งใหญ่เลย
แพงกับพ่อฮะ พี่ก๊อฟแพงพ่อวะ ให้ไหนอาม่ามันเขาใส่แพงถูกอาม่าเบิด
อืมโอเค
เฮ้ยคำใหญ่ฮะ
นี่พอมาให้นี่เป็นกลาง เอานี่
เป่าอีก เตะเลยเนาะ เตะก้นน้อยใช่ปะนี่
กินตัวนั้นบ่ไปเหรอ
ไป โอเคตัวนี้บ่แซ่บแล้วแหละ
อืม อ่ะกินทางไหน อืมไปทางไหน
อืม โอ้ยอย่าไปในฮ้อน ขัดฮ้อนคืองำปะไก อืม
เพื่อตะบอกเขาไปต่อ เพื่อตะบอกเขาเขาจุบาน
คือกับประจงมาเต้นเล็กน้อย
คนตก
คันเรื่องคนมือคนนี้ ประจงชีวิตของ คุณพี่นี่ฮะ เข้าตัวพุ่นก็ได้ตัวนี้สิ โอ้น้ำพุอำจอ
โอ้ ข้าวหน้านี่นะ
อืม ไม่ออกตัวปีเร็วลึก
ไปแล้วจะยอด
นี่ก็ ผ่านก็
โอ้ ปีแล้วเขาปล่อยมาใส่น้ำคักแน่เอาไปให้เจ้าหยอด ออกแหละ นี่ปีนี้เราบ่ได้เลือกเลย บานเลยครับ
ไม่ใช่นะ ถ้าฝนตกแม่ว่าอันนี้คือฝนบ่ตก
เอาโต๊ะกับคัดทักแม่ไปไกลนะ
ขัดใส่น้ำตัวแรกมันดีข้าวออก
เข้าเปล่านึงเหลือได้ครึ่งเป่า ออกฮะ
นี่ มันก็เคยเห็นนะ
ระวังกลางเด้อระวังกลางเด้อบักหลาเด้อ
นะฮะลูกนะฮะนะฮะกินกินกินเข่า แม่เฮ็ดเลี้ยงจนง่ายครับหน้าผาย หน้าท่ามน้องคุณ หน้าตรงกระผายกินมันง่ายดำบ่ไหว
อืมเรือเอาพี่ เอา
มันก็ยังออกอันนี้เด้อบ่ได้ออกเขาบ่มีคนบ่ห้ามมา พ่อแม่ค่าเลี้ยงเรื่องหน้าผาย มันบ่ออก ออกมาต้องมาแต่ง
นี่นี่นี่ ไอ้นี่
โอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอว่าสบายดีพอกันคลิปหน้า
สบายดี
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สบายดีเด้อ สบายดี